ติเวลาที่มีการประกาศพรกฉุกเฉินเนี่ยมันจะต้องมีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้น
ครับ
นั่นหมายความว่าอย่างเช่นในตอนที่มีเสื้อแดงเกิดมีความคิดที่จะบอกว่าพวกเราเผาเลย
อืม อืม
พวกเราเตรียมการเลยไปตาม
อืมอืม
สารกลางถ้าเกิดสมมติมีประเด็นหนึ่ง
อืม
สอง สามพวกเราเตรียมเอาน้ำมันไปอะไรจำได้ไหมนี่มันรู้แล้วว่าจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแต่นี่ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรกำนันแกนนำทุกคนก็พูดอยู่ว่าเราไป
<laughs> ฮะ ครับ
shutdown Bangkok เราไปสนุกสนานกันกลางถนน
ครับ
เราไปปิกนิกเรามาชุมนุมด้วยความสงบเรียบร้อยสันติอหิงสาปราศจากอาวุธพูดชัดเจนเลยถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษนี่ก็คือพูดง่ายๆว่าไม่ต้องกลัวไม่มีการยิงกันในที่ชุมนุมแน่นอน
ครับ ฮะฮะ ครับผม
นะครับแต่ว่าพอประกาศพรกฉุกเฉินเท่านั้นแหละครับ
<laughs> ทันทีเลย
ทันทีเลยเศรษฐกิจดิ่งนักท่องเที่ยวไม่มานัก
อืม
ธุรกิจเขาก็ไม่เข้ามาประชุมที่นี่
ครับ
ไม่ต้องห่วงเรื่องของการประชุมที่มีการเตรียมการเอาไว้
ฮะ ครับ
เขายกยกเลิกกันหมด
อืมฮะ
นะครับช่วงก่อนที่จะมีการประกาศพรกฉุกเฉินเนี่ยผมยังจำได้ว่าธุรกิจโรงแรม
ฮะ
ยังไม่กระทบขนาดนี้
ครับ
พอพรกฉุกเฉินเข้ามาเท่านั้นแหละครับเขายกเลิก booking หมดเลย
อืม อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นจะบอกว่าเป็นเพราะการชุมนุมถามว่าใช่หรือเปล่าใช่แต่ไม่ใช่ทำให้มันดิ่งเหวจนกระทั่งมาถึงในปัจจุบันนี้ครับ
ครับ สรุปก็คือใช่แหละ เป็นส่วนหนึ่งแต่ไม่ใช่ทั้งหมด และไม่ใช่สาเหตุหลักที่ทำให้ตัวเลขทางเศรษฐกิจมันลงเอาลงเอาลงเอาดิ่งเหวหมดเลย จะมาโทษมวลมหาประชาชนโทษการชุมนุมอย่างเดียวไม่ได้ โดยไม่โทษการกระทำของรัฐบาลเลยแม้แต่น้อย อันนั้นมันจะเป็นการกล่าวหาที่มากเกินไป
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะ คราวนี้จากนี้เราถามเกี่ยวกับเรื่องของข้อกล่าวหาละ คนของรัฐบาลคนของริ้วล้อทักษิณเขากล่าวหามวลมหาประชาชนแบบนี้ คราวนี้เราว่ากันไปเกี่ยวกับเรื่องอนาคตดีกว่า ตลอดสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราพยายามแก้ข้อกล่าวหาตรงนี้นะฮะ แล้ววันนี้ก็มาจบตรงนี้คือหัวข้อแรกที่เราไต่ถามกันบนเวที แต่คราวนี้เรามองไปถึงอนาคตครับคุณผู้ชมครับ หากยิ่งลักษณ์ออกไปจะเป็นอย่างไร แต่ผมจะแปลงคำถามมาถามท่านอาจารย์ชวินนะฮะว่า ถ้ายิ่งลักษณ์ยังดื้อรั้นทู่ซีกอดเก้าอี้นายกรักษาการอยู่ต่อไป เป็นผลดีหรือเป็นผลเสียอย่างไรต่อเศรษฐกิจไทยครับอาจารย์ครับ
เออก็ต่อเนื่องจากคำถามเมื่อกี้เนี่ยนะครับ
ฮะ
คำถามแรกก็คือว่าทำไมเราต้องมีรัฐบาลแล้วก็พอมีรัฐบาลยิ่งลักษณ์ด้วยนโยบายของยิ่งลักษณ์ออกมาเนี่ยที่พี่เขาคิดแล้วก็ตัวเขาทำเนี่ย
ครับ อืม ฮะ
นะที่โฆษณากันเนี่ยมันทำลายหน้าที่หลักของรัฐบาลก็คือมันทำให้กลไกมันทำลายกลไกตลาด
ครับ ครับ
นะครับในส่วนตัวนี้เนี่ยทีนี้ถ้ายิ่งลักษณ์อยู่จะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับคำถามหลัก
อ่าถูกต้องครับ ดีหรือเสียฮะอาจารย์ครับ
อ่าเอ่อผมคิดว่าถ้ายิ่งลักษณ์อยู่ในตอนนี้เนี่ยประเด็นหลักก็คือว่า คุณยิ่งลักษณ์เป็นตัวแทน
อืม
เป็นลูกจ้างของประชาชน
อืม ฮะ
ถูกไหมครับ
ครับ
การที่รัฐบาลเนี่ยนะครับมีอำนาจมาบริหารก็เพราะว่าประชาชนให้อำนาจ
ครับ
อย่าลืมนะครับในรัฐธรรมนูญมาตราสามเนี่ยเขากำหนดไว้ กฎหมายเนี่ยนะครับมองได้สองมุมมุมหนึ่งก็คือมองว่าเป็นสิ่งที่เราต้องทำตามแต่มุมหนึ่งมองได้ว่าเป็นสิ่งที่เรา ร่างเอาไว้เพื่อจะแสดงเจตนาของเรา
อ๋อ
ใช่ไหมครับที่คุณยิ่งลักษณ์พยายามบอกว่าให้ดูเจตนา
อ๋อ ให้ดูเจตนา
อันนี้แหละครับเจตนา
<laughs>
นะครับลองฟังตามผมมาดีๆนะครับ คุณยิ่งลักษณ์เป็นลูกจ้างเรา
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเรามอบความไว้วางใจเรามอบอำนาจอธิปไตยให้แก
อ่า
และอยู่ๆวันที่เก้าธันวาแกบอกขอขอคืนอำนาจให้ประชาชนอ่ะแกก็บอกเองนะ
อ่า ยุบสภา ครับ
อ่าว่าคืนอำนาจให้ประชาชนยุบสภา
ครับผม
อ่าพอคืนอำนาจแล้วแล้วแกนั่งอยู่ทำอะไร
อืม
ประเด็นสำคัญก็คือว่าจริงๆเนี่ยถ้าผู้จัดการก็คืนอำนาจ
อ่า
ขอลาออกหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ต้องออกไปใช่ไหมฮะ
อ่าอ่าอ่า ถูกครับ
แต่ที่เผอิญมันเป็นรัฐบาลรัฐบาลก็บอกว่าก่อนจะออกไปเนี่ยนั่งอยู่ก่อนจนกว่าคนใหม่จะมา
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
ทีนี้คนใหม่จะมาได้ไอ้ก็ต้องรอ
อืม
ใช้เวลานิดหนึ่ง รัฐธรรมนูญมีเจตจำนงว่า อำนาจอธิปไตยมันต้องให้สำหรับคนที่มีอำนาจเต็มก็คือมาจากการเลือกตั้ง
อ๋อ ครับผม
อ่าใช่ไหมครับมีความชอบธรรมที่จะใช้อำนาจนั้นแต่แกคืนอำนาจไปแล้วเนี่ยครับแกก็นั่งรักษาการ
ครับ ครับ อืม อืม
ถูกไหมครับอ่าเป็นผู้แค่ผู้รักษาการคอยส่งต่อเพราะฉะนั้นอำนาจในระหว่างนี้เนี่ยแกไม่มีอ่าบอกตรงๆว่าอำนาจระหว่างนี้แกไม่มีก็แกไม่ใช่รัฐบาลตัวจริง
ฮะฮะ อ๋อ ครับ
เป็นผู้คอยส่ง
อืม
พูดง่ายๆว่าไงเป็นอยู่ในระหว่างการที่คอยส่งอำนาจจากคนเนี้ยนะฮะจากคุณอนุชาส่งมาให้คุณธีมะ
อืม ครับผม
นั่งอยู่แค่นี้เอง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าทำอะไรก็ทำไม่ได้แล้วกฎหมาย
ล็อกไว้หมด
อ่าล็อกไว้หมดต้องดูเจตนาสิก็นี่แหละคือเจตนาว่าเขาไม่ให้คุณทำ
<laughs> เออจริงๆด้วยเนาะ
อ่า นี่คือเจตนาว่าเขาไม่ให้คุณทำ
<laughs> ก็เจตนาของรัฐธรรมนูญที่คุณยิ่งลักษณ์บอกว่าต้องดูเจตนารัฐธรรมนูญบอกว่าเจตนาของการมีรัฐบาลรักษาการเขาก็ต้องต้องล็อกต้องจำกัดหน้าที่ของคุณไว้ไม่ให้คุณทำอะไรเกินอำนาจ
อ่า ต้องต้องเรียกนิดหนึ่งครับว่าเป็นผู้รักษาการรัฐบาลไม่ใช่เป็นรัฐบาลรักษาการ
อ๋อเป็นผู้รักษาการรัฐบาลไม่ได้เป็นรัฐบาลรักษาการด้วยซ้ำ
ใช่เป็นผู้รักษาการ
อ๋อ
ใช่ไหมคอยส่งเพราะนั้นเนี่ยเขาเลยไม่ให้อำนาจไว้เนี่ยครับ
ต้องใช้คำให้ถูก อื
ประเจตนารมณ์ก็คือเขาไม่ให้อำนาจไว้เพราะว่าคุณไม่ใช่ตัวจริงแล้วเขาบอกคุณคุณพูดตั้งแต่วันที่เก้าเนี่ยครับบอกฉันขอ
ม อืม อืม
ขอคืนอำนาจให้ประชาชนว่าคุณก็หมดแล้วสิ
ฮะ ครับผม
ไม่ใช่คุณคืนแล้วคุณจะมีอำนาจอยู่เอ๊ะมันจะมีได้ยังไงอ่ะ
เออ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 
ถูกไหมฮะ
ฮะฮะ
มาคืนแล้วมันก็ไม่มีสิครับ
ครับครับอืมฮะ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นพอคืนอำนาจแล้วมันก็ต้องจบ
ครับแต่เขาไม่ยอมจบ
ทีนี้ อ้าวแต่พอไม่ยอมจบแล้วถามว่ารัฐธรรมนูญมีเจตนาไหมว่าให้คุณเนี่ย รักษา
อืม
อำนาจไว้
อืมอืม
ใช้อำนาจไปได้เรื่อยๆใช้ก็ใช้ไม่ได้
อืม อืม อืม
ถูกไหมครับอ่าใช้ก็ใช้ไม่ได้
นะ อืม
คนใหม่ก็ไม่มา
เออหลายคนตั้งคำถามแล้วนะฮะตอนนี้
อ่าคนใหม่ก็ไม่มาแล้วถามว่าคุณจะรักษาการไปชั่วปีช่องทั้งชาติได้ไหม
<laughs>
บอกไม่ได้เพราะว่าอะไรครับประเด็นสำคัญก็คือว่าเขาต้องการให้มีรัฐบาลเร็วที่สุดใช่ไหมฮะผมคิดว่าคุณอนุชาอยู่ในสภาเนี่ยอ่านรัฐธรรมนูญรู้ดีว่า
ครับ
เขาต้องการให้คุณมีรัฐบาลโดยเร็วที่สุดแต่ในเมื่อรัฐบาลมีไม่ได้
ครับ
มาไม่ได้
อืม
เพราะนั้นต้องลงต้องแก้ที่ไหนล่ะครับ จะไปเร่งให้เขาเอามาเหรอ
อืม
ก็ไม่ได้อีกจริงๆมันต้องเร่งวิธีเร่งดีที่สุดก็คือ
อืม
คุณก็ต้องออกไปสิครับ
อืม
ถูกไหมฮะคุณมานั่ง
ต้องออกไปก่อนตามเจตนาของกฎหมาย
เพราะตอนนี้คุณ ถ้าเป็นเล่นแบบภาษาฟุตบอลเขาเรียกคุณอยู่ใน pocket อเมริกันฟุตบอลนะฮะเขาเรียกว่าอยู่ใน
อืม
pocket ก็คือมี
อืม
quarter มี linebacker อยู่สี่ตัวคอยคุมอยู่ข้างๆคุณแล้วก็อยู่ใน pocket ก็นึกว่าสบายแล้วข้างๆใครก็เข้ามาไม่ได้
อืมอืม อ่าอ่า ฮะฮะ
แต่ที่จริงไม่ใช่นะครับ
อ่าโดนคุมอยู่หมด
อ่าคุณนึกว่าอาศัยแต่ข้อกฎหมายแต่ไม่ดูเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญว่าเขาให้คุณอยู่เพราะว่าให้คุณรักษาการเขาให้รักษางาน
อืมนะ ครับ นะ ฮะ
ต้องพูดง่ายๆว่ารักษางานไว้
ครับผมเพราะฉะนั้นสรุปแล้วเนี่ยยิ่งลักษณ์อยู่ต่อไป
นะ
รัฐบาลรักษาการอยู่ต่อไปยิ่งรังแต่จะก่อให้เกิดความเสียหายต่อเศรษฐกิจไทยมากยิ่งขึ้น
ครับผม
เนื่องจากเนื่องจากที่อาจารย์บอกไว้คือคือไม่มีอำนาจอยู่ในมือด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นการที่จะสั่งซ้ายหันขวาหันกำหนดแนวนโยบายเศรษฐกิจทำให้ตัวเลขพุ่งสูงขึ้นต้องขออนุญาตหน่วยงานนั้นหน่วยงานโน้นหน่วยงานนี้อำนาจไม่อยู่เต็มในมือเขาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ กกตใหญ่กว่า
กกตใหญ่กว่าไปแล้ว
ก็ดูง่ายๆครับตัวอย่างกู้เงินมาจะให้จ่ายชาวจ่ายค่าข้าวชาวนา
อ่ะสองหมื่นล้านเนี่ย
อ่า ที่ไปโฆษณาอยู่ด้วยว่าถูกขัดขวางอ่า
อืม
แบงค์ใจดำคุณจตุพรไปด่าว่าแบงค์ใจหมา
อืม อืมอืมอืม
อ่าไปด่าถึงพวกเราด้วยว่าตกลงเราไปขวางทำไม
ครับ
ไม่มีแบงค์ไหนก็โง่ก็ไปให้เขาปล่อยกู้หรอกครับเพราะว่ามันก็ปล่อยกู้ให้เด็ก เด็กที่ไม่บรรลุนิติภาวะเนี่ยนะนายแบงค์คนไหนปล่อยกู้ไอ้คนนั้นจะซวยเพราะว่าอะไรครับ
ฮะ ฮะ
ก็เด็กมันไม่บรรลุนิติภาวะไม่มีอำนาจเนี่ยครับ
ครับ
พ่อแม่เขามีสิทธิ์ปฏิเสธไม่ใช้เงินแทนลูกก็ได้แล้วคุณจะไปฟ้องเด็กได้ยังไงล่ะ
ครับผม อือฮึอือฮึนี่แหละคือเหตุผลที่ควรจะออกไปได้แล้วคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะฮะ
ก็แก้วิธีแก้ปัญหาง่ายที่สุดแต่ตอนนี้มันยังไงอะ
อืม
ประเด็นหลักก็คือว่าคุณต้องดูที่ตัวคุณอ่อนใช่ไหม
อืม
ดูเจตนารมณ์ใช่ไหมฮะ
ฮะฮะฮะโอเคครับอ้าวไปที่คุณอนุชาบ้างดีกว่านะฮะหลายคนนะฮะผมไปเจอพอพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจพูดถึงเรื่องการชุมนุมโทษกันไปโทษกันมาเอาอันนี้เป็นเพราะมวลมหาประชาชนมวลมหาประชาชนบอกว่าอะไรกันมาชุมนุมกันสามเดือนสี่เดือนตัวเลขบางตัวลดลงนิดหน่อยอ่ะยอมแลกกับอนาคตข้างหน้าดีกว่าเนี่ยที่ แสงสว่างปลายอุโมงค์รออยู่เนี่ยตรงนี้ตรงนี้คุณอนุชาว่าเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่าฮะ
จริงๆแล้วตอนนี้ก็ถ้าถามว่า มันคุ้มไม่คุ้ม
อ่ะคุ้มไม่คุ้มอ่า
ตอนนี้ ถ้าถามว่าตอนนี้สิ่งที่เสียหายในเรื่องของเศรษฐกิจการที่เราออกมาชุมนุมกัน
ฮะ
แล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจ จี ดี พี ที่ไม่โตการส่งออกหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันยังประเมินไม่ได้
ครับ
ถามว่าทำไมยังมันประเมินไม่ได้
อืม
เพราะมันยังไม่จบ
<laughs> โอเค
มันยังประเมินไม่ได้ยังไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต
เออเนอะ
ถ้าพูดถึงณวันนี้นะครับมันยังไม่จบเราประเมินไม่ได้
ฮะ ครับ
แต่ถ้าคุณยิ่งลักษณ์ออกผมว่าคุ้มณตอนนี้และกำไรด้วย
อืม ฮะ
หมายถึงว่าประเทศไทยกำไรนะฮะ
ครับครับ
ไม่ใช่ทางด้านตระกูลชินวัตรหรือว่าพวกพ้องกำไรนะฮะเพราะว่าประชาชนประเทศไทยกำไร
ครับ อืมฮะ
ถามว่ากำไรตรงไหน ก็ต้องมองกลับไปว่า ตั้งแต่ที่มีการเริ่มต้นอีกเช่นเดียวกันตอนที่เราพูดถึงพรบนิรโทษกรรม
ครับ
นโยบายต่างๆที่รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ได้พิจารณาที่จะเอานำเข้าสภาเนี่ย
ฮะ
มันเป็นอะไรซึ่งไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนโดยรวมเลย
ครับ ครับ
พูดถึงภาพรวมทั้งหมดนะฮะทั้งประเทศ
อืม ฮะ
ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าสมัยตอนที่ ท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีใหม่ๆผมชอบนะในสิ่งที่แกพูด
อืม โอ้ เออ
แกพูดบอกว่า อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอุปสรรค
ครับ
กับการทำหน้าที่หรือความเจริญก้าวหน้าของประเทศเนี่ยแกจะแก้ไขให้หมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อระเบียบข้อบังคับอะไรก็แล้วแต่
ครับ อืม อืม
ฟังแล้วดูดีไหมครับ
ดูดีฮะ
นะฮะเพราะว่านักธุรกิจเนี่ยฟังดูแล้วก็บอกว่าเออทุกอย่างมันก็จะได้ไหลลื่น
ครับ
ไม่มีใต้โต๊ะไม่ต้องมีเรื่องของระเบียบที่จะต้องไปดู
อืม อืม
กฎหมายเรื่องของการที่เอาง่ายๆเลยอย่างเช่นการจัดตั้งบริษัท
ครับ
ไม่ต้องว่าต้องเข้าไปทีหลายโต๊ะ
อืม
ไปที่เดียวหน้าต่างเดียว window เดียวตอนนั้นจำได้ไหมครับ one window one stop
ฮะ อ่า one stop service
one stop service ดังมากดังมาก
ฮิตมาก ฮะ
ฟังดูแล้วดีไปหมดทุกอย่าง
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่เขาถึงบอกไงว่าเวลาดูให้ดูยาวๆอย่างที่เมื่อสักครู่ที่อาจารย์พูดเนี่ย
อ่า ฮะ
เราดูกันมาแปดปีแล้วเนี่ยเกือบสิบปีแล้วเราเห็นว่าสิ่งที่เขาพูดกับสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
ครับ อืม
นั่นก็คือว่าการแก้ไขกฎหมายในแต่ละเรื่องเนี่ย
ครับ
มันเอื้อประโยชน์จริงแต่มันไม่ได้เอื้อประโยชน์พี่น้องประชาชนหรือว่าเศรษฐกิจโดยรวมมันเอื้อประโยชน์ในส่วนของพวกพ้องแล้วก็ตระกูลชินวัตรเท่านั้นเอง
อืม อืม
ตรงนี้แหละเคยเป็นประเด็นที่ว่าณวันนี้มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย
ฮะ ครับ
เราเห็นว่าถ้าสมมุติว่าคุณยิ่งลักษณ์ออกไปเพื่อให้เกิดการปฏิรูป
อืม
ถามว่าเอาแล้วทำไมต้องมีการปฏิรูปในหลายๆเรื่อง
อืมอืมอืมฮะ
จะไม่ปฏิรูปได้ยังไงเพราะว่าผมอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
ครับ
ผมเห็นหลายๆเรื่อง ว่าเสียงส่วนใหญ่ ไม่ได้ฟังเสียงคัดค้านของเสียงส่วนน้อยในสภาเลย
อืม
มีการพูดหลายประเด็นมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะออกพรกน้ำ
ครับ
ตอนนั้น สามแสนห้าหมื่นล้าน
สามจุดห้าแสนล้านฮะ
สามแสนห้าหมื่นล้านบอกว่าเอ๊ะทำไมมันถึงได้ไม่มีโครงการอะไรที่มารองรับเลยแล้วก็เหมือนแบบเรียกว่าเป็น
ครับ
turnkey คือให้คนไปออกแบบให้คนมาดีไซน์ให้คนมาก่อสร้างเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เขาไปกี่แสนล้านเขาก็เอาหมดแหละ
ครับ
ไม่มีทางที่จะได้ราคาถูก
ครับ
นะฮะแล้วเราก็เห็นว่าสุดท้ายแล้วการประมูลการอะไรต่างๆเนี่ยก็เร่งรีบออกมาในช่วงไม่กี่อาทิตย์ก่อนที่จะหมดอายุของพรกฉบับนี้
ครับ ครับ
หรือแม้กระทั่งพรบเงินกู้สองล้านล้าน
สองล้านล้าน
เราก็เห็นแล้วว่า พยายามที่จะหนีระบบการตรวจสอบ
ครับ
โครงการต่างๆเนี่ยยังไม่มีในเรื่องของการศึกษาที่ชัดเจน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นทางด้านผลตอบแทนทางการเงิน
อืม ฮะ
หรือผลตอบแทนอะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดเนี่ยแทบจะไม่มีเลย
ครับ อืม
นะครับพูดง่ายๆว่าขีดเส้นแล้วก็บอกว่าจะสร้างรถไฟความเร็วสูงจากกรุงเทพไปเชียงใหม่
ฮะ
แล้วก็บอกว่าเป็น connectivity เป็นการเชื่อมต่อ
อ่า
แทนที่จะสร้างไปหนองคายที่มันจะไปเชื่อมต่อลาวกับคุนหมิง
ครับ
หรือจะลงไปทางใต้
อ่า
ที่จะไปเชื่อมต่อมาเลเซียสิงคโปร์
มาเลเซียสิงคโปร์
ก็ไปแค่หัวหิน
หัวหินฮะ
จะพาพวกมวลมหาประชาชนหรือคนไทยไปเที่ยวทะเลแค่นั้นแหละนะฮะ
<laughs>
หรือเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราเห็นอยู่
ครับ
ว่ามันกำลังดำเนินการไปที่จุดจุดไหน
อืม
นะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการที่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
เราเพิ่งจะมีการเลือกตั้งสวไปหมาดๆตอนนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าไม่มีการฟ้องศาลรัฐธรรมนูญ
อือฮึ
จะไปถึง การที่สวสามารถที่จะดำรงตำแหน่งได้โดยไม่มีวาระสิ้นสุด
อ๋อ
ก็คืออยู่แล้วอยู่อีกอยู่แล้วอยู่อีกอาจจะตายคาตำแหน่งไปจนกี่อายุเท่าไหร่ก็ไม่รู้
ตายคาบัลลังก์เลย
ไม่ใช่ว่าวาระเดียว
<laughs> ฮะ
แล้วแถมยังให้ญาติพี่น้องอะไรก็ได้
บุพการีคู่สมรสมาหมดเลย
สมมติวันที่สองกุมภา
ครับ
เกิดสอบตกสสขึ้นมา
ฮะ
วันที่ผ่านมาสสสวไปลงสมัครได้เลย
โอ
โอ้อย่างนี้มันแปลกไหมล่ะครับนะเพราะฉะนั้นเรื่องของการแก้กฎหมายไม่ใช่กฎหมายเรื่องของพรบ
้ อ่า ครับ
ปกติ นี่จะไปแก้ถึงขนาดที่ว่าจะเปลี่ยนแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งทำให้ตัวเองมีอำนาจหมด
รัฐธรรมนูญเลย อืม
แล้วอย่าลืมนะครับสวที่เข้ามาสามารถถอดถอนและแต่งตั้งองค์กรอิสระ
ครับ
เราก็รู้อยู่ตอนนี้เนี่ยองค์กรอิสระตอนนี้กลายเป็นปรปักษ์คู่กรณีกับรัฐบาลไปแล้ว
อ๋อ
ซึ่งจริงๆเขาไม่ใช่เป็นคู่ปร คู่กรณีเขาเป็นผู้ที่จะตัดสินตามข้อเรียกร้องหรือว่าข้อที่จะพิจารณามาตามผู้ร้องมา
ฮะ อ่าฮะ
ถามว่าผู้ร้องคือใครก็คือมวลมหาประชาชนที่เห็นว่ารัฐบาลทำไม่ถูกต้อง
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย มันมีอ๋อมีอีกเรื่องนึง
อีกเรื่องหนึ่งคืออะไรฮะ
แก้ไขมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบจำได้ไหมครับ
อ๋อ สนธิสัญญา
เป็นไปได้ยังไงล่ะครับก็ในเมื่อรัฐบาลเองจะไปเจรจาเรื่องของการค้ากับต่างประเทศต่างแดน
อืม
แต่ว่าไม่มีการให้สภามารับรู้รับทราบ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าในเรื่องของระบบเสาหลักของประชาธิปไตยที่เราพูดง่ายๆว่ามีฝ่ายบริหาร
อืม ครับ
กับฝ่ายนิติบัญญัติ